หากันฟังเทศทำความสงบทำความสงบจะก่อนจึงค่อยฟังเทศสงบมันจะได้ยินอะไรางงั้นถ้าสงบมันจะได้ยินอะไรถ้ามันมีปัญหาถามมันหาได้ยินเนื้อแหละมันไม่สงบจนที่หรอกมันไม่ถึงรัรนาจนกระทั่งไม่ได้ยินอะไรเลยขอให้ทำความสงบอยู่ ในใจแห่งเดียวมันจึงจะฟังแค่ิงจะได้ค่อยเดคกวา่าพุทธศาสนานี่สอนถึงใจไม่ได้สอนที่คนเดืใใ่อกีศสินสมาธิปัญญาก็สอนใจนั่นแหละวิรติคืองดเว้นจากโทษนั้นเรียกว่าสิลสมาธิคือสำรวมใจมันก็อันเดียวกันนั่นหละ ส่วนปัญญาเกิดจากการสำรวมมันสำรวมอยู่เต็มที่แล้วเมื่อจิตสำรวมเต็มที่แล้วมันมีลมัทธิเปงอไปยิ่งสว่างพ่วงออกไปมันตัวปัญญามันเกิดจากสมาธิถ้าหากไม่มีสมาธิมันไม่เด่งเสียงมันไม่เด่งจะหนีมันออกไปนอกนอกตัวมัน,นมเต่าหมองไปเห็นสิ่งต่าง ไปคิดนึกถึงเรื่องต่างๆให้เท้าหมองให้มัวหมองในใจให้คลุ้มใ,ใจให้เดือดร้อนถ้าไม่ทันกลมสง,งเบเลยเนรนาจศาสนานี่ตสอนทั้งใจทั้งนั้นกรรมฐานทํานทำไมยังสอนทังออน้งใจก็ตสอนทั้งใจแล้วสิพุทธศาสนานี็ยังสอนทั้งใจไม่ใช่แต่กรรมฐานอย่างเดียว พุทธศาสนาทั้งหมดสอนเพื่อใจอันเดียวมันต้องมีจุดสำคัญอันหนึ่งไว้เรานับถือพุทธศาสนาให้เห็นจุดตรงกลางอตรงไ้ตรงกลางอัตรงนั่นน่ะตรงใจนั่นหละมันออกไปจากจุดนั่นน่ะเหมือนกันกับว่า เราจะทาการทํางานอะไรต้องมีความประสบค์นันงุ่งหมายอั่นยังค่อยทำยังค่อยเป็นหลักฐานมั่นคงไปได้อย่างค่าสึกเราเตี้ยกว่าเรามาไปจนค่าสึกเดียวนี้เราต่อสู้กับค่าสึกของเราที่มันลุมล้อมไปจนนั่อยู่ทุกเมื่อจนตั้งตัวไม่ติด เนั่นจึงคำหลักห้มันคือตัวสมาธิสมาธิคือแปลว่าจิตเป็นหนึ่งแนวเป็นอารมณ์ันเดียวอารมณ์อันเดียวในที่นี้คำเรียกว่าสมาธิจะพิจารณาอะไรก็เอาให้มันถูกอารมณ์อเดียวแล้วเป็นสมาธิทั้งนั้นไม่ให้มันแยกออกไป แนวลมต่างๆอย่างเราพิจารณากายก็ตาพิจารณากายนั่นน <c oughs> ่แยกแยะก,ก,กายนั้นออกไปเป็นถาดสีนน้ำไปลมแยกแยะออกไปตั้งแต่อาการสาที่สองนี่กระทั่งเป็นธาตุสีน้ำไปลงเรียกว่าอารมณ์อันเดียวคือมันอยู่ในกายไม่ออกจากนอกกาย มันต้องตั้งหลัก,รก,รก,รกตรงนันอ,อย่างนี้เรียกว่าสมาธิท่านพูดเรื่องพกะมาเสียมันก็สงขามเราไปจนต่อสู้เ่นี้เรียกว่าสงขามพูดเองข้าตึกไอการทำสงคขามมันสมัยโบราณท่านเรียกว่ามี คายคูประตูหอหลบรบขันบริบรณ์ทุกสิ่งทุกประกาครค่ายคูนั้นหมายวปมว่ามีกำแพงอันหนึ่งท่านต่อไปเรียกว่าคูน้ำคูน้ำกับคูว่างก็ต้องวรในลาส่ห้าวาเรียกคูน้ำแล้วก็มีอีกไอเป็นถนนแล้วเรียก่ไม่ไม่ได้สูงคูนคะ่นคูเตี้ยแล้วก็มีอีก คูน้าอีกตอนหนึ่งก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าเนเดียวไม่ใหญ่เท่าอันเดิมนี่เรียกว่าค่ายคูประตูในประตูนั้นอย่างประตูจุมพลที่เราเห็นอยู่โคราชเดียวเขาทำลายหมดแล้วเพื่อจะทำวงล้อมรอบคงว่างออกไปประตูนะมีกำแพงล้อมรอบ,รอบ เวลาข้าศึกตตูเข้ามามันต้องพวกอยู่ในกำแพงจะต,ต่อสู้ก็มันต้องขึ้นบนกำแพงบนกำแพงเป็นช่องเล็กๆเล็ก,ลก,ลกขึ้นบนกำแพงยิงปืนไปใส่พวกข้าศึกข้าศึกกึ่งจะเข้ามาถึงกำแพงนั้นมันต้องข้ามปูสองแหง ข้ามคันน้ำไอ้คูน้ำสองแห่งแล้วก็คันครัวหนึ่งกว่าจะมาถึงสําแพงใหญ่เขาก็ยิงกันตรงนั้นกว่าที่ข้าจะจะมาถึงกองแพงมันต้องสนุกยิงนะแล้วก็ยิงมานม่ีไม่หวังที่จะยิงถูกหรอกถูกมันก็อยู่ภายในนั่นแน่ว่าค่ายคูประตูหอรลบในสมัยโบราณท่าทำอย่างนั้นเมื่อมีค่ายคูประตูหอรลบ กบริบุญอย่างนั้นแล้วยากนะซึ่งข่าศึกจะบุกไม่แตกสะายเพราะเหตุใดเมื่อออกไปจนข่าศึกั้นจะต้องสะสมกำลังเพียงพอจะมาอยู่ภายในกำลังเพียงพอที่แกวทหารจะจับทั้งต่างาบุกเสียงอาหาริบูรณ์แล้ว ออกต่อตูคิดออกนอกกำแพงต่อตูหาศึกปันหาก็กกำลังเราอ่อนกำลังเราน้อยกราบกำแพงปิดประตูไว้ค่ายคุูประตูหอหลบรักษาไว้ให้ดีอย่างนี้เรียกว่า้าศึกทำลายไม่ได้ท่านอุปมาเปรียบอย่างนั้นเพราะที่เราตะจนน้าศึก คือทำสมาธิให้แน่วแนว่ทำสมาธิให้เป็นหลักปักให้มันมั่นเรียกว่ามีไฟถูถูรลกถ้าหากว่ามีกำลังเตียงพอบแยังค่อยต่อสู้กับะจนกิเลสต่างๆอย่างมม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 กมนงโต้คมนกงโตขึ้นมามานอาทิตย์ี่เลกขึ้นมาแล้วก็จนต่อสู้ ตสู้ด้วยอาการยังไงสู้ด้วยอาการที่พิจารณาอย่างมันโลภโลภแตทำไมได้อะไรมามันได้มันความโลภมันไม่พอความอยากได้ไม่พอถ้าอยากได้ไม่พอนั้นได้มาทําไมได้มาจะมาเลี้ยงร่างกายร่างกายนี่มันเลี้ยงไว้แล้วมันจะเป็นอะไรต่อไปมั่จะต้องตายต้องแตกต้องตายตาย ตายเป็นไปดินน้ำไปลงเราได้มาได้มาได้ได้ดินน้ำไปลงมาประสานเรื่องอันนี้แหละไม่ให้มันแตกไม่ให้ลายก็อเอาดินน้ำไปลงไปมาบำรุงดินลงอันนี้มันจะแตกสลายถ้าเก่าก็เป็นดินน้ำไปลงถอาเก่าก่อนวางบำรุง,ง,ง,งก็จะเป็นดินน้ำไปลงอันนี้ก็ตัวดินน้ำไปลงนั่นจะไม่เห็นเหนื่ยมันโกรธด้กากน,นีี มันโกรธอะไรโกรธคนนั้นคนนี้สิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจคนนั้นก็มันจะต้องแตกต้องสลายต้องตายแล้วก็ต้องแตกต้องตายต้องสลาย,ลายมันเลยไม่มีอะไรกันถ้าโกรธได้แค่โกรธถไม่มีอะไรมันก็มันก็่กกอยวางไม่เห็นมีรักฐานอะไรไม่เห็นมีของมันตุงอะไรของอันนี้จจงทุกฝันตาทั้งหมด า,ามันโกรธมันก็ต้องตายคนนั้นก็ต้องตายเ,ตาาาเหมือนกันจะเราวมันหลงหลงงมาประมาธมันเหงือนกันอันนั้นเรียกว่าต่อสู้ดีเด่ต่างๆเมื่อต่อสู้เกลี่ยต่างๆอันที่มันทำโลภมทำให้จิตเราลุ้งเุ้นต้องตายไปโดยประการต่าง มันจะสงบลงไปได้ถ้างับสงบลงไปได้ด้วยใจตั้งมั่นเป็นสมาธิถ้าใจไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เลยตกตกื้มตัวตุนไปเม่อยู่ตรงที่จิตใจนะก็เลิกตุ้งต้านต่อไปอันนั้นเรียกว่าแพ้เขาเหตุนั้นแพ้มาแพ้เราต้องเข้ามา สู่พระนครคือตัวสมาธิแบบนี้เนี่ยโบราณท่าน,นบอกว่าอปนประจรโยคาตุมันต้องมีที่ตั้งให้มันคือกำแพงรักษาประตูให้มันเมื่อนี้กำลังมันเองก็ออกต่อสู้ต่อไปถ้าคนใด ปฏิบัติสุดหัดสมาธิให้มั่นคงถาวรและไม่ต้องเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องรู้มือ่ะไม่ต้องอยากได้นู่นอยากแล้นี่อยากเป็นนั่นเป็นนี้อันนั้นในตัวกิเลสเกิขึ้นมาแล้วอันนั้นไม่ไม่ตั้งมัน่นยังไงจะตั้งมั่นลงให้แน่แน่วแ,แน่ให้เอาให้ตั้งมั่นให้แน่วแน่ให้เต็มที่ก่อนเนี่ยมันยังค่อยไปเองมันนีก็เกิดเองเรา คือจิตใจยันหนึง่งจิตอันหนึง่งที่อาจมาพูดนจิตคือผู้คิดผู้นึกมันออกไปจากใจใจนั้นึ่นไม่คิดไม่นึกมันมีความรู้สึกเฉยรู้สึกตัวเฉยจะไม่คิดไม่นึกเราตส่งสายตามจิตที่มันคิดมันนึกไม่มีที่กินถุกเหตุนั้นยังไงให้ย้อนกลับคือมหาใจ ตัวกลางกลางวางที่เฉยอ,อยู่ในจิตนั่นเอแล้วก็สงบได้สงบชั่วคราวเห่าในขณะที่เรากลำปัาหาตัวก,กลางลมันสงบชั่วคราวมันไม่สงบเต็มที่ถ้าอยากจะสงบเต็มที่ต้องออกต่อสู้อย่างเอธิที่ไปทิ่จิตที่มันคิดเหมือนเด็กที่เจรจา เห็นนั้น้จังทุกครั้งน,นะจ๊ะเห็นจะพาวะลงสภาพตามเป็นจริงแล้วหมดหน้าขาดแล้วเข้ามาอยู่คงที่มาอยู่ที่เดือดต,ตัวใจเป็นกลางน,นัเดี๋ยวนี้เราทำเรายังไปจนต่อสู้อยู่ยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องหาทางอยู่เสมอ ให้เข้าถึงตัวกลางอยู่เสมอเสมอที่เอาใช้ชนะได้เอาตรงนี้แหละตัวกลางนั่นถ้าหากจะรู้เห็นอยากจะรู้เห็นตัวกลางถ้าไม่ร <Hoy S 1> ู้เห็นตัวกลางสมิทธ์ไม่ทราบว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนกันชนะนะต้อไม่ทราบว่าจะไปไว้ตรงไหนกันถ้าอยากจะเห็นตัวกลาง อาจารย์อธิบายให้ฟังอย่างใกล้ๆอย่างตื้นๆนี่แหละแล้วการลมหายใจจะพัดเลยเข้าที่ลมหายใจกั้นลมหายใจเลยมันอยู่าไานได้หรอนะการลมหายใจน่ะเมื่อการปุ๊บลงไปหนะยุดนิ่งเลยถ้ามีชุดถ้ามีทรงตรงหน้าตรงหลังอะไรนี่ทั้งนั้นนะ่ะยูจะเชื่อ แต่ว่าความรู้สึกก็มีอยู่รู้สึกก็เฉยเฉยก็มีอยู่อันนั้นตรงกลางเมื่อคิดนึกมันก็ส่งออกไปจากนั้นนะคือตัวจิตนะจะไปตามหลือตามจิตตามน,นั่นคือว่าตามจิตนั่นคือเหมือนกับคนตามรอยงัวรอยไปนะ่ะลอยเท่าคนเอยไปจน มันต้องสะกดเอาตรงนี้เองอันตรงใจเป็นกลางนี่เองจิ่งจะเห็นตัวจิตตามเพื่อเพื่อหมายคลามทงตามรอยไม่เห็นตัวยัง่อตามไปเห็นแต่รอยอยังตามไปถ้าเมื่อสะกดเอาตรงนี้อ่ะมันตรงที่เป็นกลางกลๆนี่ไม่ต้องไปตามเันก็เห็นตัวเลยปันถ้าเห็นตัวแล้วแล้วกัน มันคิดแล้วกันมันคิดมันนึกมันส่งมันส่มันพูดมันวายสารพัดทุกอย่างเต็มตัวเลยนะครมันออกไปจากนี้คิดนึกส่งส่ายพูดวายสารพัดทุกอย่างมันก็ออกไปจากตัวนี้ต่างหากไม่ต้องไปตามนะตะโกดเข้ามานี่เลยอยู่ตรงที่เอาคกล้อย่างนี้แหละหัดถ้ามันชำนี่ชำนานหัดจะมันต้องแก้วไม่ใช่หัดวันเดียวแล้วเป็น สองวันทำงานแล้วเป็นเท่านั้นไม่ไม่ใช่หัดจนจำน,นี้จำน,นานได้ปีกี่ปีก็สุดแล้วเนี่ยเรามาชำาระตรงนี้นะเรื่องจิตแห่งเดี้ยตัวนี้แหละจี่ปีกี่ปีมันจะจบชำบ้าตรงนี้แหละ,มะ,ละไม่ต้องไปจำบ้าทีกัน,นมนารียก่ว่าของเก่าไม่ใช่เอาของใหม่ของอื่นังมด ลึกของภายในทั้งหมดของภายอนออกทั้งหมดของเก่าทั้งนั้นเขาต้องไเจอกันเทศสนาของเก่าคิดคิดดูสิอันมันคิดมันเรื่องมันคิดไปอะไรมันไปไหนไปแนวเ,เก่านั่นแหละเรื่องเก่า่นหละคิดกับลูกกับหลานคิดกับการทางานคิดกับบ้านกับบูตคิดท่องสายกับหมู่กับเพื่อนคิดกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ คิดของเก่าอะเนี่ยคิดไปแล้วก 18, uh ็รู้มาที่เก่ามาที่หลังกของเก่านั่นแหละเราชำระเราชำระของเก่านี่แหละไม่ชำระอื่นใจใช่ว่าทำหลักขอ้มันมันคือว่าตัวูุรู้ทู้ที่เป็นกลางๆนะทุรูุ้รู้อยู่นะให้มันมั่นให้เป็นหลักไว้แล้จึงตั้งใจชำระ แล้วของเรานี่มันค่อยหายค่อยจางไปไม่ใด้ทำวันนี้เราแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องทําอีกอย่างนั้นไม่ได้แล้วผู้คิดตังก็มาเฉยยังก็ตังก็ไดยยังที่ท่านพูดนะจิตอื่นแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วทาหมดแล้วทําจิตเจทุลาแล้วไม่ต้องทําอีกอันนั้นเป็นคนขี้เกลียดต่บาชอบใจก็เกินความเป็นจริงท่านผู้อิเศศ ท่านไม่ได้กลัวว่าจะเป็นยิ่งนอนใจได้อย่างไร oh. เมื่อเห็นแล้วยิ่งชัดเจนยิ่งรู้แจง้งเห็นจริงแล้วยิ่งขยันหมั่นเพียรยิ่งไม่คีดเกลียดที่ใครฟังท่านพูดง่ายเหลือเกินแต่สังเร็เมื่อฝนไดน้ฟัไม่ต้องทำอะไรจิตก็หมดหละทิ้งหมดไม่ต้องเอาอะไรหมดชอบอย่างนั้นใครก็ชอบทุกคน ลองคิดดูไม่ทําจะทําอะไรข่าวนี้อยู่ที่จอย่างสมมติว่าได้สําเร็จต้องกนนิพพานแล้วไม่ทําอะไรทั้งหมดจะไปอยู่ไงล่ะกันลองคิดดูการยืนการเดินนั่งนอนไม่ใช่ทำเลยไม่ใช่การกระทำเราไม่คิดไม่นึกนการที่ไม่คิดไม่นึกมันจะเป็นได้อย่างไรคนเรามันเต็นไปไม่ได้ท่านคิดท่านนึกท่าน พิจารณาธรรมะของท่านต่างหากมันไม่เหมือนวุธุชนธรรมดาคิดเป็นธรรมนึกเป็นธรรมแล้วมันลงที่สุดถึงอนิจจังทุกขงังนาตามันหมดทนทานมันมันถึงที่สุดแล้วก็หมดทนทานมันเห็นที่สุดไม่เห็นที่ที่หมดที่จิตมีพุทธศาสนาสอนอย่าง อันนี้ที่อาตมาอธิบายเอาเท่านี้เหีะยทัดสมาธิเรียกว่าหัดทำสมาธิภาวนาจะนั่งพับเทียบก็ได้หะนั่งไ้่ก็ได้แต่ทางถนัดที่สุดคือนั่งสมาธิทัดสมาธิดีกว่าเมื่อนั่งสมาธิเราต้องกำหนดเอาอันใดอันหนึ่งเป็นอารมณ์ เอาพุโทโธก็ถนัดใจพุโทโธก็เอาถนัดอนาปาเถติกก็เอาถนัดยุบหนอะก้องนอเนาก็เอาหรือสมาหานก็เอาอันใดหนึน่งให้เป็นอารมณ์ให้เป็นปริกรรมคำว่าปริกรรมในที่นี้นั่นให้นึกอยู่เสมอให้นึกให้อารมณ์ให้อยู่กับอารมณ์มาเดียวอย่างว่าอนาปาเถริก ไม่ใช่เสียหน้าปาาคือลมหายใจเขาบอกนะให้จิตแน่วอยู่ในลมมันน่ะเอาจิตพร้อมจิตพร้อมในขณะลมหายใจเขาออกหายใจออกหายใจเข้าให้อยู่เฉพาะนั่นน่ะที่ท่านว่าไว้หายใจสั้นหายใจยาวอะไรต่างมันยืดยาวไม่ต้องเอาหรอกนะเอาเฉพาะนี่แหละตรงหายใจให้หายใจเข้าหยออกเฉพาะตรงสายหมุกไพะเห็นอยู่นั่นน่ะหายใจเข้าหายออก หายใจออกหายใจเข้ามันก็ตายนี่มนงมนุษย์ถึงความตายอนาคตสติหลงถึงความตายท่นานจะตายไปไหนหรอกตายนี่ก็หมดเรื่องทั้งขาทั้งกายหมดไม่รู้สึกอะไรมุะลมเช่านั้นลงแล้วก็หายไปในเวลามันเป็นสมาธิจริงอรจอจย์ลมมันก็หายหมดไม่รู้สึกตัวหนึ่ง พิจารณาลมหายใจต็ออกเห็นพิจารณาเห็นพู้ตายอะไรมันตายมันตายจิตอะไรกายนี่มันของแตกของตายเดีย๋ยวนี้มันก็ตีนตัวได้อยู่กระดูกกระดิกได้อยู่มีลมหายใจเข้าออกถึงมาลมหายใจเข้ามาหายใจออกมันก็ดับสูญไปมันก็เย็นมันก็ ไม่พกบวงขึ้นมาไม่ปืดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เปลือยเน่าไปละลายไปมันก็ไปกินดินเน่าไปลงพุ่งต่อมันเกิดมาจากดินเน้าไปลงพุงต่อมันเลยหมดที่อนาปัสติเลยหมดมันพิจารณาเลยเป็นเป็นธรรมไปอิปมันเข้าถึงธรรมแล้วครับมันสงบเข้าถึงธรรมแล้ว อยู่นิ่งเฉยที่ตรงนั้นการว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเท่ากันนั่นแหละไม่มีพิแตกอะไรกันเลยกุศโลดีหรือว่าอันน่าฟ้ารดียิ่งถูกนิสัยเรือ่องมันานานรดียิ่งถูกนิสัยอะไรต่างอาสุภาษณ์กันภาษานิ่ถูกนิสัยไปหามืองก็เด็กคนขวา,ายิ่ถูกนิสัยงต้น ร้ยไม่ถูกสักทีที่จรนานาปาสิทีมันะมดเรื่องเขาก็มาฐานในความลงความตายแล้วมดเท่านั้นเนี่ยก็มามาฐานทีกควาหมดอยู่ที่ความตายอ่านลงความตายมันปล่อยวางมดมันก็ว่างเปล่ามันก็ลงถึงลักอันที่พูดตะเกียวนะวะเข้าถึงความเป็นกลาง อิบก็นิ่งเนี่ยเป็นสมาธิอันนี้เรียกว่าคัดสมาธิเราทำกัเลย